กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง วิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับเช้านี้มาพบมาเจอกันนะครับกับเวทวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิมครับเช้านี้ ถือว่าอากาศปลอดโปร่งนะครับทางบ้านแอดวิไลนะครับฝนไม่ตกครับเมื่อคืนนี้ ถือว่าอากาศสดใสครับเช้านี้ ครับคุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามารับชมครับมื้อนี้ เป็นเช้าของวันที่ 15 นะครับอาทิตย์ที่ 15 นะครับมื้อนี้กันยายน 2567 ครับมื้ออื่นนะครับเบื้องท้องฟ้าครับ FC คือเป็นไล่แบบนี้นะครับFC เห็นเป็นไล่ยัง นะครับ ได้นี่เป็นด้านทิศตะวันตกนะครับ ถ้าสายมูเพิ่นมองก็สิว่าเป็น เกล็ดพญานาคนะครับเนี่ยถ้าสายมู นะครับ แต่ว่าเป็นธรรมศาสตร์ปรุงแต่งมากนะครับถ้าสายมูเพิ่นสิว่าโอ้เป็นเกล็ดพญานาคนะครับ ก้อนเมฆนะครับนี่เป็นฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ติดอำเภอไชยวานอำเภอหนองหานนะครับบ้านแอดวิไลอยู่อำเภอสองดาวนี่เป็นฝั่งทิศตะวันตก ทางเมืองอุดรธานีนะครับ ท้องฟ้าเป็นเกล็ดพญานาคนะครับ ถ้าสายมูเบิงนะครับอันนี้เป็นเอาให้ FC เบิง ทางนี้เป็นทางด้านทิศตะวัน ออกนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนี้ยังจะมีก้อนเมฆ ปกบัง อยู่นะครับเหมือน คล้ายๆทาง อำเภอพังโคน อำเภอพันนา อำเภอสว่างแดนดิน บ่รู้ว่าช่วงตอนนี้มีฝนตกบ่นะครับนี่เป็นภาพบรรยากาศ ฝั่งทิศตะวันออกนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับมาในคลิปนี้นะครับแอดวิไล จะพาคุณแม่คุณพ่อทุกทุกท่าน มาติดตามนะครับชุดสรุป โค้งสุดท้ายนะครับ มาในคลิปนี้แอดวิไลจะมาสรุป2สำนักร่วมๆกัน นะครับเพราะว่าย่านบ่ทัน นะครับเพราะว่าเพิ่นส่งตัวเลขชุดสรุปมาให้แล้ว เป็นแนวทางชุดสรุปโค้งสุดท้ายครับคือเจ๊สวนยาง กับเซียนโนนสาวเอนะครับ มาในคลิปนี้นะครับ จะมาสรุปรวมเลยนะครับเพราะว่ามือนี้ทางแอดวิไลนะครับ มีตัวเลขหลายสำนักที่จะปล่อยให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน อย่าลืมครับขอกำลังแรงใจจากคุณพ่อคุณแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้นักคำนวณจากสำนักต่างๆนำนะครับและกา ให้ทางแอดวิไลนำนะครับ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ อาศัยกำลังแรงใจซึ่งกันและกันในการทำงานบ่ว่าจะเป็นจุดใดนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ขอกำลังแรงใจจากคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอาครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับแอดวิไลจะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ไปติดตามชุดสรุปโค้งสุดท้าย เจ๊สวนยางกับเซียนโนนสาวเอ นี่เป็นดอกสะเลเตนะครับโอ้ยหอมหอมอ่อนๆหวานๆนะครับ แม่บ้านเพิ่นหามาปลูกไว้นะครับ หายากนะครับตอนนี้ ดอกสะเลเตนะครับ แม่บ้านเพิ่นก็ไปซ้อหามาปลูกไว้ กลิ่นหอมอ่อนๆหอมหวานๆกลิ่นหอมนวลๆคือแก้มสาวสำหน่อย <laughs> ครับ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับเขามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ นี่เป็นคลิปต่องวดนะครับคลิปต่องวดที่ทางแอดวิไลได้นำเสนอให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับคลิปต่องวด เซียนนนท์สาวเอวิ่งมา 5 กับ6เลขวิ่งนะครับเพิ่นเด่นต่องวดครับที่แอดวิไลบอกเด่นไปที่ 5 เด่นเลขวิ่งไว้นะครับ 6 เป็นตัวรอง แนวทางบนล่างนะครับมือนี้นะครับ เซียนนนท์สาวเอเพิ่นจะเน้นเป็นตัวใดนะครับ ถ้าเบิ่งจาก เลขวิ่งแล้ว ติด 5 แน่นอนนะครับ ติด5แน่นอน คือแอดวิไลบอกเด้อครับฝากแชร์ออกไปคลิปสรุปแล้วนะครับ แต่ละสำนักจะเร่งสรุปให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ครับฝากแชร์ออกไปด้วยนะครับ ให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกัน เพื่อเฮามีโชคมีลาภนำเซียนนนท์สาวเอเพิ่นนะครับ 16 กันยายนจะได้ ไปเอาเงินกองฉลากนำกันนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ กองฉลากเงินเยอะแยะนะครับ เอามาไม่หมดนะครับ ไปเอานำกันรอบนี้นะครับ 16 กันยายน งวดที่ผ่านมาสัญจร101ก็ถือว่าแตกตัวตรงอยู่11สำนักนะครับ สัญจร101งวดนี้เขามารอลุ้นกันนะครับ ไม่ได้สัญจรจะแตกจากสำนักนะครับ รอลุ้นกัน มืออื่นช่วงบ่ายๆหูผลแน่นอนนะครับ เอาครับเข้ามาเบิ่งตัวเน้นย้ำกัน คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี เริ่มจากเซียนโนนสาวเอก่อนเลยนะครับสรุปเซียนโนนสาวเอก่อนนะครับ เซียนโนนสาวเอนะครับเบิ่งให้ดีเด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี นี่เป็นของเซียนโนนสาวเอสรุป เซียนโนนสาวเอนะครับวงกลมมาให้แค่2คู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่หนีบ่พ้นตามความคิดไว้นะครับ ติด 5 แน่นอนนะครับคือ 50 ครับ วงกลมคู่แรกคือ 50เบิ่งให้ดีนะครับ คู่ต่อไป คือ 52 มี2คู่แค่นี้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่2คู่แค่นี้ นะครับ2คู่แค่นี้ นี่คือ ชุดสรุปของเซียนโนนสาวเอนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปFC คุณพ่อคุณแม่เคยจะเบิ่งท่านนะครับต่อไปจะเป็น สรุปของ เจสวนยางนะครับเป็นเจสวนยางแล้วก็ TFC รอคอยอีกสำนักหนึ่งคือกันนะครับเจสวนยาง นะครับ FC รอคอยอีกสำนักหนึ่ง เจสวนยางนะครับแนวทางก็เป็นบนล่างนะครับ มีทั้งเบิดนะครับ มีทั้งเบิดชุดเต็มของเพิ่นนะครับมี 11 ชุดนะครับวิ่งไปที่8กับ0แนวทางชุดจับคู่ครับมี18 30 05 01 31 51 88 00 83 08 53นะครับ อันนี้คือชุดเต็ม FC คุณพ่อคุณแม่ที่คัดเป็นเน้นเป็นก็คือจะเน้นย้ำแล้วก็เป็นไปได้นะครับแนวทางของเจสวนยางนะครับ มาเบิ่งชุดเน้นย้ำกันนะครับมือนี้ เจสวนยางเอาเลขวิ่งก่อนนะครับวิ่ง8กับ0บนล่าง เจสวนยางวงกลมไปที่8นะครับ วงกลมไปที่8สำหรับเลขวิ่ง เจสวนยางเน้นย้ำมานะครับจาก11ชุด จาก11ชุด เน้นย้ำมา4ชุดครับงวดนี้ มี4ชุด เริ่มจาก ติด8แน่นอนครับ18คู่แรก เขามาล่อเบิ่งว่าจะติด0บอเพราะว่า0เป็นตัวร่องเลขวิ่งนะครับ18คู่แรกครับ คู่ที่2ครับ51คู่ที่3คู่ที่3เป็นติด0ครับ FC คือ05ติด0ครับ05นะครับ คู่สุดท้ายครับ FC ติด0อีกนะครับคู่สุดท้ายก็คือ เป็น08นะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี08เน้นให้4คู่ครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับเจสวนยางเน้นย้ำ4คู่คือ18 05 51 18 05 51 08 แนวทางบนล่าง มักชอบแคปหน้าจอพิจารณาครับฝากตอนกัน บ่มักปล่อยผ่านครับ สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปในคลิปสรุปแนวทาง นะครับสองสำนักร่วมกันนะครับสองสำนักรวมกันคือ เจ๊สวนยางกับเซียนโนนสาวเอฝากแชร์ออกไปนะครับฝากแชร์ออกไปอายุดีไม่แห้งครับสดๆมันๆเจอกันคลิปหน้า ช่วงบ่ายๆมืออื่นได้เฮน้ำกัน สวัสดีครับ